بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการวันละอายะห์ เนื้อหาของสุเราะห์ซัจดะห์ยังมีความเข้มข้นยังมีความต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของมนุษย์โดยตรงโดยเฉพาะกับวันศุกร์ด้วยซ้ำไปนะครับที่เนื้อหาของสุเราะห์นี้เนี่ยกับวันศุกร์มีความสืบเนื่องมีความเกี่ยวพันซึ่งกันและกันอย่างที่เราได้เคยนำเสนอไปแล้วนะครับจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านได้บอกว่าวันศุกร์เนี่ยมีความประเสริฐกว่าทุกๆวัน นะครับที่ดวงอาทิตย์ขึ้นจากทางทิศตะวันออกตกทางทิศตะวันตกนะครับเนื่องจากว่าวันศุกร์เนี่ยเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างนบีอาดัม วันศุกร์เป็นวันที่นบีอาดัมเนี่ยลงมาจากสวรรค์เนื่องจากการที่ ทำความผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นบทเรียนทำให้เรารู้ว่าเราเกิดวัน ต้นกำเนิดหรือว่าบรรพบุรุษของเราคนแรกคือนบีอาดัมเนี่ยเกิดวันศุกร์นะแล้วก็มนุษย์มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้นะแล้วก็เป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้อภัยโทษกับนบีอาดัมในวันศุกร์ด้วยเช่นเดียวกันแสดงว่าวันนี้เราก็จะส่งเสริมให้มีการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก ขณะเดียวกันก็เป็นวันที่วะกุบิฎออะลัยฮินบีอาดัมถูกเก็บชีวิตไปก็คือในวันศุกร์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ จะเกิดวันกิยามะห์ซึ่งสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยมีความเกรงกลัวต่อวันศุกร์แสดงว่าการจบชีวิตไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้จบเปล่าๆมันมีชีวิตหลังความตายสุเราะห์อัสซัจดะห์เนี่ยก็จะมีเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยอยู่เกี่ยวกับการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกี่ยวกับนบีอาดัมถูกสร้างมาจากดินที่เราได้นำเสนอไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เกี่ยวกับการที่มนุษย์อาจจะมีการทำความผิดต่างๆ ผู้ปฏิเสธแม้แต่ผู้ศรัทธาเองก็มีความผิดนะครับแต่สำคัญคือจำเป็นจะต้องขอกลับตัวเพราะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการกลับตัวหรือการขอการกลับตัวสำหรับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยเช่นเดียวกันอินชาอัลลอฮ์ในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์ต่อๆไปนะครับก็จะมีคำพูดของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยเขาอยากที่จะกลับตัว แต่ว่าเขาไม่มีเวลาแล้วเนื่องจากว่ามันหมดเวลาที่จะกลับตัวแล้วแต่ว่าวันนี้เรายังอยู่ในดุนยาอยู่เรามีสิทธิ์ที่จะกลับตัวได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเก็บชีวิตนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ก็แสดงว่าเป็นช่วงที่เราสามารถจะรำลึกได้ว่าเราอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยทุกวันศุกร์ที่ผ่านมาจำเป็นอย่างน้อยต้องระลึกว่าเราก็จะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่นี่เป็นข้อเท็จจริง จะเป็นคนที่มีอำนาจขนาดไหนยิ่งใหญ่ขนาดไหนจะเป็นร่ำรวยขนาดไหนจะเป็นคนที่มีลูกหลานเยอะขนาดไหนต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราพ่อแม่ของเราลูกหลานของเราใครก็ตามแต่กุลลุมันอะลัยฮาฟานทั้งหมดที่อยู่บนโลกนี้เนี่ยคือหายนะทั้งสิ้น ใช่ไหมฮะวะยะบกอวะญุฮุร็อบบิกะซุลญะลาลิวัลอิกรอมจะอยู่ก็คือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นพระองค์พระผู้ทรงสูงส่งผู้ทรงยิ่งใหญ่นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับบทเรียนเช่นเดียวกันว่าเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องกลับตายลงไปสู่ดินใช่ไหมฮะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเรามาจากดิน อยู่บนโลกนี้และเคล็ดลับในการอยู่บนโลกนี้คืออะไรสัปดาห์ที่แล้วเรานำเสนอไปแล้วคือเพื่อเราจะได้ขอบคุณต่ออัลลอฮฺ ให้เราได้รู้ว่าอัลลอฮ์ให้อุปกรณ์ต่างๆในการดำเนินชีวิตมาเนี่ยจะได้ขอบคุณต่ออัลลอฮ์แต่นี่คือวิสัยทัศน์ของผู้ศรัทธาจะเห็นภาพชัดเจนมาก ศึกษาซูเราะห์ซัจดะห์ทำให้เราเห็นภาพต่อเนื่องประติดประต่อได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดรู้ว่าเรามาจากไหนเกิดอย่างไรใช่ไหมฮะเราสร้างมาจากดินจากดินแล้วก็เป็นอสุจิดูนะอสุจิแล้วออกมาอยู่บนโลกนี้ไม่รู้อะไรเลยอัลลอฮ์ก็ให้มี อะไรนะฮะสร้างในครรภ์มารดาเนี่ยมีชีวิตที่สมส่วนมีวิญญาณมีการได้ยินมีการเห็นมีหัวใจออกมาอยู่บนโลกนี้เพื่อจะได้ขอบคุณ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าจุดประสงค์ในการอยู่บนโลกใบนี้คือการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ เพราะเราต่างได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบุญคุณของอัลลอฮ์มหาศาลจำเป็นจะต้องขอบคุณต่อความโปรดปรานเหล่านี้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาพอไล่มาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะตายใช่ไหมฮะแสดงว่าโลกใบนี้คือเพื่อขอบคุณต่ออัลลอฮ์ทั้งสิ้นเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ทั้งสิ้นนี่คือการสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการตายแล้วในหะดีษข้างต้นเนี่ยนบีก็ยังไม่ได้บอกว่าการตายแล้วก็จบไม่วันศุกร์ยังเป็นวันที่เรารำลึกว่าจะเป็นวันที่จะเกิดขึ้นของวันกิยามะห์แสดงว่าการตายของผู้ศรัทธาไม่ได้จุดสิ้นสุดแต่เป็นจุดกลางทาง กลางทางตายเสร็จแล้วเนี่ยมันเริ่มที่จะอยู่ในการตายใช่ไหมครับในอาลัมบารซักแล้วก็จะมีการฟื้นคืนชีพซึ่งวันกิยามะห์จะเกิดขึ้น มีการสอบสวนมีการตอบแทนเกี่ยวกับวันกิยามะห์เป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะโกรธที่สุดไม่มีวันใดที่พระองค์จะโกรธเหมือนกับวันนี้และจะไม่โกรธเหมือนกับวันนี้อีกแล้วนั่นคือวันกิยามะห์กิยามุสซาอะห์นะครับแล้วก็เช่นเดียวกัน วันศุกร์นี้ก็จะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราสามารถจะขอดุอาได้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้รับความดีงามทั้งในโลกนี้ช่วยเหลือเราให้เราได้ปฏิบัติอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างดีงามและให้เราได้เตรียมเสบียงเนี่ยไปสู่โลกหน้าอย่างดีงามเนี่ยเช่นเดียวกันนี่คือชีวิตของมนุษย์แสดงว่าในซูเราะห์อัสซัจดะห์เนี่ย บอกถึงกระบวนการต่างๆมนุษย์ที่เขาไม่เห็นภาพลักษณะนี้เนี่ยเกิดยังไงลงมาอยู่จากสวรรค์เนี่ยลงมาอยู่บนโลกยังไงต้องรู้ว่าตัวเองมีโอกาสผิดพลาดอย่างไรมีเครื่องมือในการเตาบัตตัวกลับไปหาอัลลอฮ์เนี่ยอย่างไรคำว่าเตาบัตเนี่ยคือวิธีการกลับไปหาอัลลอฮ์คนที่ผิดเนี่ยคือ เขาเรียกว่าอะไรครับคนที่ผิด หลงทางออกจากหนทางที่ถูกต้องทำความผิดใช่ไหมฮะฝ่าฝืนปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ทางก็คือเตาบัตคือการกลับไปสู่หนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะมนุษย์ต้องแบบนี้มนุษย์ทุกคน เกิดมาจากอัลลอฮ์แล้วก็ต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ดังนั้นคนที่เขากำลังเดินดำเนินชีวิตไปเนี่ยไม่ได้กลับไปหาอัลลอฮ์ ทั้งที่ชีวิตของเขาร่างกายของเขาเนี่ยกำลังกลับไปหาอัลลอฮ์ใช่ไหมครับทุกคนกำลังดำเนินชีวิตไปสู่ความตายใครจะปฏิเสธได้จะเป็นใครก็ตามแต่อันนี้เราพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งจะเป็นใครก็ตามแต่เรากำลังเดินกลับไปหาอัลลอฮ์แต่วิญญาณของเรามันไม่ยอมกลับไปหาอัลลอฮ์ได้ไงครับ ใช่ไหมฮะในเมื่อชีวิตร่างกายของเราเนี่ยกำลังเจ็บป่วยกำลังเขาเรียกว่าถ้าเด็กกำลังโตก็คนกำลังโตเป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ไปเริ่มแก่แก่ก็เริ่มที่จะผมหงอกผมหงอกก็เริ่มที่จะอ่อนแอสุดท้ายก็กลับไปหาอัลลอฮ์ นี่คือร่างกายของมนุษย์ใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง กำลังดำเนินแบบนี้แต่เราบอกว่าวิญญาณของเราจิตใจของเราเราจะไม่กลับไปหาอัลลอฮ์แสดงว่าเรากำลังหลงทางเราไม่ไปตามร่างกายร่างกายกำลังกลับไปหาอัลลอฮ์ และวิญญาณของเราจะฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยังไงนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องกลับสู่ทางที่ถูกต้องเที่ยงตรงทางที่ถูกต้องเที่ยงตรงคืออะไรคือการที่เรากลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นจุดสำคัญก็คือเราต้องมองภาพให้เห็นภาพรวมของชีวิตของมนุษย์เนี่ยด้วยการศึกษาในสุเราะห์นี้เป็นการเฉพาะและในอัลกุรอานเป็นการรวมทั้งหมดกุรอานก็จะบอกถึงชีวิตของมนุษย์ทั้งหมดในสุเราะห์นี้เนี่ยเหมือนกับว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคือขมวดปมให้เราเห็นว่าชีวิตของเราอย่างนี้นะอย่าลืมแบบนี้นะชีวิตมันต้องมีการทบทวนนะจุดมีจุดกำเนิดนะจุดกำเนิดอย่างไรอัลลอฮ์บอกอย่างละเอียดนะแล้วก็บั้นปลายอย่างไรช่วงกลางอย่างไรเนี่ยทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเราขอบอกกับทุกคนนะครับที่เราเป็นมุสลิมเราขอบอกกับทุกคนว่าอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ทำให้เรารู้จักอัลกุรอาน ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่ประทานสุเราะห์ซัจดะห์มาเนี่ยให้แบบอย่างกับท่านนบีในการที่จะอ่านกับบรรดาซอฮาบะห์ในทุกเช้าของวันศุกร์เพื่ออะไรครับตักเตือนว่าชีวิตของเราเนี่ยมันแบบนี้แหละครับ ชีวิตมาแบบนี้ทุกคนก็เป็นเขาเรียกว่าสูตรเหมือนกัน เกิดมาเนี่ยจากอสุจิเหมือนกันออกจากท้องแม่เนี่ยเหมือนกันมีหู มีปากมีอะไรครับการคิดการใคร่ครวญมีสายตาเนี่ยเหมือนกันสติปัญญามีเหมือนกันใช่ไหมครับ ยกเว้นบางคนที่เราได้นำเสนอไปแล้วว่าอัลลอฮ์อาจจะทดสอบเขาเนี่ยใช่ไหมครับแล้วก็จะตายเหมือนกันทุกคนก็จะตายมีบางคนก็เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยคือเหมือนกันมนุษย์อะไรไม่เหมือนกันครับ อะไรที่จะไม่เหมือนกันการงาน อิบาดะห์ที่เราทำอยู่บนโลกนี้นี่แหละครับที่ต่างกันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกอินนะซะยะกุมละชัตตาแท้จริงการงานของพวกเจ้าการขวนขวายในโลกนี้ของพวกท่านเนี่ยแตกต่างกันใช่ไม่ใช่อย่างอื่นเหมือนกัน อาจจะรวยมากรวยน้อยอาจต่างกันนิดหนึ่งมีมากมีน้อยแต่มีส่วนใหญ่ของชีวิตเนี่ยมีคล้ายคลึงกันใช่ไหมครับคนที่มีดวงตาทุกคนก็มีดวงตา มีหูได้ยินก็ทุกคนก็ได้ยินมีอุปกรณ์ในการเดินเหินต่างๆในการหยิบใช้สิ่งของต่างๆมือไม้ต่างๆมีเหมือนกันใช่ไหมครับนี่คือมนุษย์อัลลอฮ์สร้างมามีวิญญาณเหมือนกันไหมครับมีวิญญาณเหมือนกัน มีโอกาสเหมือนกันมีโอกาสเหมือนกัน24 ชั่วโมงมีเท่ากันใช่ไหมครับแต่แสดงว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมีเหมือนกันอาจจะต่างกันนิดหน่อยถ้าพี่น้องมองจริงๆนะเงินที่มีอาจจะต่างกันใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันต่างกันไม่เท่าไหร่ถ้าหากว่าเราแลกอวัยวะไม่มีใครเนี่ยแลกมือข้างหนึ่งที่เราเคยนำเสนอแล้วเนี่ยเป็นมูลค่า5 ล้านเอาไหมครับถ้าเราบอกคนนี้เขามีเงิน5 ล้านเราไม่มี5 ล้านแลกไหมครับมือข้างหนึ่งแสดงว่ามือมันมีมูลค่ามากกว่า5 ล้านถ้าเปรียบเทียบมูลค่าทั้งร่างกายของเรามันมีเป็นพันๆหมื่นๆแสนๆล้านล้านเนี่ยเราก็ไม่แลก เพราะถ้าไม่มีชีวิตแล้วมันจะมีคุณค่าอะไรใช่ไหมครับ ดังนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยมันมารับใช้เราแสดงว่ามนุษย์เนี่ย ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขามีอะไรเท่าๆกันต่างกันนิดหน่อยที่คนนี้มี100 ล้านเราไม่ได้มี100 ล้านเรามีแค่สมมติว่ามีแค่100,000มีแค่10,000ไอ้100 ล้านกับ10,000 100,000เนี่ยอาจจะต่างกันไม่เท่าไหร่ ถ้าคิดในแง่ของชีวิตของเราว่ามีชีวิตเหมือนกันมีสุขภาพเหมือนกันใช่ไหมครับเวลาเจ็บป่วยก็บางทีก็เจ็บป่วยเหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องคิดก็คือมองชีวิตให้ถูกต้องว่าบางทีเราไปมองคนนี้มากกว่าแล้วทำให้เราไปดูถูกความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้กับเราเนี่ยตรงนี้เราไม่สามารถจะกระทำได้แต่สิ่งสำคัญที่สุด ในการที่เรามีเหมือนกันแล้วก็จะไปเหมือนกันชีวิตของมนุษย์ไม่มีใครที่เกิดมาจากท้องอื่นนอกจากท้องแม่ของตัวเองใช่ไหมครับ มนุษย์ต้องเกิดจากน้ำอสุจิใช่ไม่ใช่ครับเกิดจากท้องแม่ใช่ไหมครับเกิดมาแล้วเนี่ยก็พูดไม่ได้ใช่ไหมครับอันนี้คือปกติของมนุษย์และมนุษย์โตขึ้นไปแล้วไม่มีใครที่ไม่ตายมีไหมครับไม่มีแสดงว่ามนุษย์เนี่ยมีลักษณะเดียวกันมันอยู่บนธรรมชาติเดียวกัน จึงปฏิเสธไม่ได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจึงตำหนิคนที่เขาปฏิเสธคือเขาไม่ได้มองภาพรวมเขาเห็นเฉพาะคือสายตาที่ สั้นสั้นนี่หมายถึงว่ามองแค่เกิดมาแล้วก็ตายมองสั้นๆมากไม่ได้ฮะ ก่อนเกิดมาเราอยู่ท้องแม่เรามองลึกไปอีกก่อนหน้านั้นยังไงยังไงขึ้นไปถึงนบีอาดัมนู่นมุสลิมถูกสอนให้อยู่บนสวรรค์เดิมนู่นแล้วก็ถูกสอนว่ามองก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นพันๆเป็นหมื่นๆปีก่อนหน้านู้นใช่ไหมฮะอยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์แล้วก็ค่อยๆลงมาอยู่บนโลกนี้เวลาผ่านไปใช่ไหมฮะแล้วก็กลับไปเนี่ยอยู่ในกูโบ เคยอยู่ในท้องแม่กลับอยู่ในท้องของแผ่นดินแล้วก็กลับไปอีกทีนึงหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเราก็จึงจำเป็นจะต้องมี การฟื้นคืนชีพเพราะเรามีการเกิดก็ต้องมีการฟื้นคืนชีพอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกล่าวไว้ในอายะที่10กล่าวตำหนิบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาหลังจากที่พระองค์ได้บอกถึงเดชานุภาพของอัลลอฮ์ในการที่จะให้มนุษย์สมส่วน ให้มนุษย์ได้มีวิญญาณมีการได้ยินมีหูมีการเห็นคือดวงตามีหัวใจคือการคิดใคร่ครวญเนี่ยเมื่อมนุษย์มีลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยเขากลับปฏิเสธว่าอัลลอฮ์ไม่สามารถจะให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในอายะห์ที่10ของซูเราะห์ซัจดะห์นะครับผมจะขออนุญาตอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม وقالوا أئذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون ว่าแปลว่าและกอลูพวกเขากล่าวกันว่ากอลูกอละแปลว่ากล่าวกอลูพวกเขากล่าววาวุนญะมาอะห์นะครับวาวตรงนี้พี่น้องสามารถดูได้จากอินเสิร์ตนะครับ อะอีซาอะแปลว่าหรือ อีซาแปลว่าเมื่อ ดอลัลนา สลายตัวลงไป ดอลัลนาสลายตัวลง ไปแล้วเนี่ยคือบอกถึง tense หรือว่า อดีตการนะครับฟีแปลว่าในหรือว่าสู่ใต้ ฟี ในอัลอารดีพื้นแผ่นดิน อาอินนาอาแปลว่าหรือเช่นเดียวกัน อินนาแปลว่าอินนาแปลว่าแท้จริงเรา อินนาแปลว่าเราแท้จริงเรานะครับลาฟีคอลกิน เราจะเกิดขึ้นใหม่ หรือจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นใหม่ลาฟีแปลว่าละ คือเป็นการเน้นย้ำเราจะเกิดขึ้นหรือฟี ในคอลกินการสร้างคอนกินแปลว่าการสร้างเราแปลโดยรวมนะอาอินนาลาฟีคอลกินแปลว่าเราจะเกิดขึ้นมา ญะดีดใหม่ กันนั้นหรือกันนั้นหรือนี่คือเป็นคำถามที่จะกลับไปหาอะไรครับกันนั้นหรือนี่คืออาอินนาอาอินนาก็คือตัวฮัมซะเนี่ยแปลว่ากันนั้นหรือเป็นการตั้งคำถามของบรรดา ผู้ปฏิเสธศรัทธาอัลเลาะห์ก็ได้ตอบโต้กลับไปว่าบัล แต่ทว่าบัลแปลว่าแต่หรือแปลว่าทว่านะครับ ฮุมพวกเขาที่กล่าวเช่นนี้เนี่ยบิลิกออี ด้วยการต่อการพบใช้คำว่าต่อการพบ ร็อบบิฮิม พระเจ้าของพวกเขาต่อการพบพระเจ้าของพวกเขาเนี่ยบิร็อบบิฮิมกาฟิรูนกาฟิรูนแปลว่าปฏิเสธผู้ปฏิเสธก็คือพวกเขาเนี่ยปฏิเสธต่อการพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอเวลาแปลแล้วเนี่ยก็คือแปลว่าแต่พวกเขาปฏิเสธต่อการพบพระเจ้าของพวกเขาตรงนี้สำคัญมาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดูนะครับความละเอียดอ่อนของอัลกุรอานเราดู อัลลอฮฺใช้คำว่าบิลิกออิร็อบบิฮิมกาฟิรูนพวกเขาด้วยการพบกับอัลลอฮ์เนี่ยบิลิกออิร็อบบิฮิมพบกับพระเจ้าของพวกเขาในกาฟิรูนอัลลอฮ์ใช้คำว่าไม่ได้ใช้คำว่าอัลลอฮ์ แต่ใช้คำว่าร็อบบิฮิมองค์อภิบาลของพวกเขา คำว่าองค์อภิบาลเนี่ยคำว่าอภิบาลนะฮะถ้าไปดูตามโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะบอกว่าหออภิบาลผู้ป่วยหนักก็จะเกี่ยวกับอภิบาลนี่คือหมายถึงห้อง ICU แล้วก็คำแปลภาษาไทยเนี่ยร็อบบุลอาลามีนแปลว่าองค์อภิบาลแห่งสากลโลกมีความแปลการแปลที่ลึกซึ้งมาก เพราะมนุษย์เนี่ยเหมือนกับมนุษย์ทุกคนเนี่ยอยู่ใน ICU ทุกคน หมายถึงไงครับหมายถึงว่าจำเป็นจะต้องได้รับการดูแลใกล้ชิดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นอัลลอฮฺจึงเป็นองค์อภิบาลแห่งสากลโลกหมายถึงว่าพระองค์คือผู้ดูแลมนุษย์ทุกคนทุกสรรพสิ่งทุกอย่างอย่างใกล้ชิดประหนึ่งอันนี้ประหนึ่ง คนไข้ที่ต้องได้รับการดูแลในห้อง ICU เพราะมนุษย์เนี่ยถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย หลับไปหรือว่าไม่ได้ดูแลไปเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะมนุษย์จะเกิดความเสียหายใช่ไหมครับเหมือนกับไฟดับห้อง ICU เนี่ยชักเวลา2นาทีเนี่ยคนป่วยคนไข้เนี่ยเสียชีวิตกันระนาวใช่ไหมครับวะลิลลาฮิลมาซะลุลอาลาอัลลอฮ์มีตัวอย่างที่สูงส่งกว่ามนุษย์ได้รับการดูแลจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาละเอียดแบบนี้เอาใจใส่แบบละเอียดลักษณะนี้ก็คือร็อบบิลอาลามีนมนุษย์ลาตะคุซุฮูซินะตุวะลานัมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงไม่มีการง่วงนอนและไม่มีการนอนหลับเนื่องจากว่าพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือร็อบบุลอาลามีนเป็นผู้ที่อภิบาลคือการดูแลอย่างใกล้ชิดกับมนุษย์ทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ เราใช้คำว่าบิร็อบบิบิลิกออิร็อบบิฮิมดังนั้นคำว่าร็อบบุลอาลามีนเนี่ยความหมายที่ลึกซึ้งมากนะครับความหมายว่าองค์อภิบาล ที่ผมได้ยกตัวอย่างว่าองค์อภิบาลนี่คืออะไรครับการดูแลอย่างใกล้ชิดกับคนที่เจ็บป่วยกับคนที่ต้องอาศัยได้รับการดูแลดังนั้นมนุษย์จึงผมจึงใช้คำนะครับว่ามนุษย์เนี่ยเหมือนกับสภาพของเขาเนี่ยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยเหมือนกับอยู่ใน ICU หากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ดูแลตอรฟะตะไอน์เพียงชั่วพริบตาเราก็จะหายนะนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ดังนั้นเนี่ยเรากำลังอยู่ในการดูแลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องดูหัวใจของเราเนี่ยครับเต้นตลอดเวลา ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้มันเต้นสักช่วงเวลาหนึ่งเราก็เสียชีวิตอากาศหายใจใน1นาที2นาทีเราเสียชีวิตนะอูซุบิลลาฮิมิน ใช่ไหมฮะเราจำเป็นต้องขอขอบคุณต่ออัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ในการที่ให้อภิบาลกับเราตลอดเวลา แล้วก็เราใช้คำยังไงครับบัลฮุมแต่พวกเขาปฏิเสธอะไรครับการพบกับองค์อภิบาลคือปฏิเสธกับอะไรอะฮะปฏิเสธกับคนที่ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหมือนกับคนไข้ครับพี่น้อง อยู่ ICU จะตายจะตายแล้วใช่ไหมฮะรอดมาหมอช่วยดูแลเอาเครื่องอะไรต่างๆมาดูแลให้เขารอดชีวิตแล้วพอเราฟื้นขึ้นมาแล้วเราก็บอกว่าหมอนี่คือคุณไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลย แสดงว่านี่คือเนรคุณใช่ไหมฮะนี่ขนาดหมอคือดูแค่ไม่ได้ดูเหมือนกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดูอย่างละเอียดใช่ไหมฮะหมอนี่คือดูเอาเครื่องมาช่วยมาให้เขามีชีวิตอยู่ต่อไปอยู่ในห้อง ICU ใช่ไหมฮะเราคนที่เขาปฏิเสธบุญคุณที่หมอได้ช่วยเขาตรงนี้เนี่ยด้วยการอนุมัติของอัลลอฮ์เนี่ยยังถือว่าเป็นคนเนรคุณและนับภาษาอะไรกับใครครับคนที่เขาปฏิเสธการอภิบาลของอัลลอฮ์อัลลอฮ์อภิบาลเราดูแลเราเนี่ยเราอยู่ใน ICU ตลอดเวลา แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกว่าแต่พวกเขาเนี่ยปฏิเสธใครครับคนที่เคยดูแลเขามาตั้งแต่ที่เขาเกิดมาก่อนที่จะเกิดมาช่วงที่เป็นอสุจิช่วงที่อยู่ในครรภ์ของมารดาช่วงที่มีการปฏิสนธิช่วงที่มีการอัลลอฮฺเป่าวิญญาณอัลลอฮฺดูแลมีการได้ยินมีการเห็นมีการใช้สติปัญญาใคร่ครวญออกมาจากอยู่บนโลกนี้มีการเจริญเติบโตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดูแลทั้งหมดอภิบาลเขาอย่างใกล้ชิดดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเขา บัลฮุมบิลิกออิร็อบบิฮิมกาฟิรุนซุบฮานัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าคือคนผู้ที่ดูแลกับพวกเจ้าขนาดนี้เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกปฏิเสธการดูแล ปฏิเสธการที่จะไปพบกับผู้ดูแลคือเขา เหมาะสมแล้วที่จะได้รับการลงโทษ ผู้ที่ดูแลเอาใจใส่เอ็นดูเมตตามหากรุณาธิคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เราขนาดนี้ สุดท้ายแล้วกาฟิรูนนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่พระองค์ได้ให้ความเมตตาขนาดนี้เอาใจใส่ดูแลตั้งแต่เรายังไม่รู้เรื่องอะไรจนกระทั่งเรารู้เรื่องจนกระทั่งเราไม่สบายเราก็รักษาเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่กลับอะไรครับ กลับปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือปฏิเสธที่จะพบกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็เลยไม่ได้ให้เขาพบนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกอัลลอฮ์ไม่ได้วะมาซอลามะฮุมุลลอฮุวะลากินกานูอันฟุซะฮุมยัซลิมูน พวก เขาไม่ได้อธรรมต่ออัลลอฮ์เลย แต่พวกเขา ตัวเองต่างหากที่อธรรมต่อตัวเอง เพราะพวกเขาเลือกเองปฏิเสธที่จะพบกับอัลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์ พวกเขาปฏิเสธว่าไม่มีการฟื้นคืนชีพหมายถึงว่าเขาปฏิเสธ บัลฮุมบิลิกออิร็อบบิฮิมกาฟิรูนนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกคนปฏิเสธที่จะพบกับผู้เมตตาขนาดนี้อัลรอฮ์มาน เมตตาขนาดนี้ร็อบบุลอาลามีนผู้ที่ดูแลอภิบาลมนุษย์อย่างใกล้ชิดขนาดนี้ไม่มีการหลับไม่มีการนอนเอาใจใส่กับเราขนาดนี้ปฏิเสธที่จะพบกับผู้นี้ที่มีความเมตตาขนาดนี้นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ขออัลเลาะห์คุ้มครองเราให้พ้นจากลักษณะดังกล่าวที่ปฏิเสธต่อบุญคุณอันมหาศาลปฏิเสธจะพบกับอัลเลาะห์แล้วจะไปพบกับใครล่ะครับนะอูซุบิลลาฮิ ปฏิเสธที่จะพบกับผู้ที่ดูแลเอาใจใส่เราขนาดนี้ คนอื่นเขาไม่ดูแลเราขนาดนี้นะครับแม้แต่พ่อผู้เป็นพ่อเป็นแม่พ่อแม่นี่คือดูแลเราก็นิดหน่อยเปรียบเทียบกับการดูแลของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมอที่ว่าดูแลใกล้ชิดใน ICU ที่เราบอก ดูแลน้อย แต่ปฏิเสธที่จะพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์อภิบาลในชีวิตของเราร็อบบีนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้นำเอาคำกล่าว ของผู้ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยมากล่าวว่ากอลูไอซาฎอลัลนาฟิลอัรฎิ กล่าวว่ายังไงครับพวกเขากล่าวว่าเมื่อเราได้กลายเป็นอะไรฮะไปกลายเป็นผุยผงในแผ่นดินแล้วเนี่ยกลายเป็นดินเป็นละเอียดไปแล้วเนี่ยอะอินนาแล้วเราจะลาฟีคอลกินจดีดจะเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งกันนั้นหรือคือแปลกใจ แสดงว่าคือคนที่มีความคิดลักษณะนี้คือลืมตัวเอง ลืมอดีตลืมอนาคตวิเคราะห์สถานการณ์ไม่ถูกต้อง เขาเรียกว่าไม่รู้จักประวัติศาสตร์ไม่เคยศึกษาประวัติศาสตร์ใช่ไหมฮะประวัติศาสตร์ยังไงครับประวัติศาสตร์แล้วก็ปัจจุบันไม่เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันไม่รู้จักประวัติศาสตร์ไม่เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ไม่รู้เรื่องราวในอนาคตซุบฮานัลลอฮ์ขาดทุนมาก ขาดทุนยังไงไม่รู้จักประวัติศาสตร์ว่ามนุษย์เนี่ยเขาเกิดมาเราเกิดมาอย่างไงฮะเกิดมาจากไม่มีอะไรเลยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ตั้งคำถามวะยะกูลุลอินซานุอะอิซามามิตตุละซาฟะอุครจุฮัยยะมนุษย์จะกล่าวว่าอะอิซามามิตตุเราได้ตายไปแล้ว ละซาฟะอุครจุฮัยยะฉันจะให้ถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งกระนั้นหรือ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสอนให้มนุษย์เนี่ยได้ใจเย็นใจเย็นๆนิดนึงใจเย็นยังไงครับ อวลาอัลลอฮ์ได้บอกว่าอวลายะซกุรุลอินซานุอันนาคอลักนาฮูมินกับลุวะลัมยะกุชัยอะมนุษย์ที่กล่าวเช่นนี้ปฏิเสธต่อการฟื้นคืนชีพแบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้คิดหรือก่อนหน้าที่เขาจะมีชีวิตเนี่ยเขา ลัมยะกุชัยอะไม่ได้เป็นอะไรเลย อวลายะซกุรุลอินซานุอันนาคอลักนาฮูมินกับลุวะลัมยะกุชัยอะเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นอะไรเลยแล้วทำไมล่ะเป็นอะไรแล้วเป็นคนแล้วมีชื่อเป็นคนที่เป็นที่รู้จักของคนอื่นๆแล้วเนี่ยแล้วทำไมอัลลอฮ์จะไม่สามารถจะสร้างเขามาอีกครั้งหนึ่งเป็นคนเหมือนเดิมในโลกหน้าเนี่ยทำไมอัลลอฮ์จะไม่สามารถสร้างได้หลักฐานเนี่ย มีให้เราเห็นในอย่างมากมาย ซึ่งบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในความจริงแล้วเขาเรียกว่าไปเปรียบเทียบความสามารถของตนเองกับความสามารถของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ได้ บอกว่าดูสิครับจะเป็นไปได้ไงเราคิดว่าเราเองไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้ ใช่ไหมครับแล้วเราจะไปเปรียบเทียบกับอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่สามารถจะเปรียบเทียบได้เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลากุลลิชัยอินกอดีรมีความสามารถเหนือทุกสิ่งแล้วอัลลอฮ์ไม่เพียงแค่อัลลอฮ์มีความสามารถแต่อัลลอฮ์ยังให้หลักฐานเชิงประจักษ์ให้เราได้เห็นถึงความสามารถของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลักฐานสำคัญที่สุดคือการมีอยู่ของเราที่เราได้ตอบโต้คนที่กล่าวว่าจะมีการฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งหรืออัลลอฮ์บอกว่ามนุษย์เนี่ยลืมไปแล้วหรือว่าตัวเองเนี่ยเคยไม่มีอะไรมาก่อนเลยอัลลอฮ์สร้างจากการไม่มีอะไรนี่คือความสามารถแรกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้เห็นนะครับอินชาอัลลอฮ์ใน สัปดาห์หน้าเนี่ยเราคงจะมาพูดคุยกันเรื่องเดิมนะครับเรื่องการฟื้นคืนชีพ เดชานุภาพของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะให้มนุษย์ฟื้นคืนชีพเนี่ยอินชาอัลลอฮ์พี่น้องอยากที่จะให้ติดตามรับชมรายการวันละอายะห์นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันรายการอื่นๆของสถานี โทรทัศน์ไวท์แชนแนลผ่านดาวเทียมตรงนี้เนี่ยครับ ติดตามรับชมทุกรายการแล้วก็อยากที่จะให้ร่วมสนับสนุนรายการของเราต่างๆเช่นเดียวกันนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมลีวะละกุมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์